ครับผม ครับ มาเบิ่งคลิปนี้อาจจะเบิ่งแตกต่างแหน่จักหน่อยเนาะครับ ผมจะพาไปเบิ่งครับ บ้านหลังหนึ่งครับในหมู่บ้านเนาะครับ ถ้าหากว่าทุกคนหรือว่าเพื่อนๆเนาะครับ ที่เขามาเบิ่งนะครับ ทุกคนคงจะรู้สึกคือผมบ่นะครับ นี่คือห้องน้ำ สภาพห้องน้ำนะครับ เพราะบ้านหลังนี้ร้างมากะ 7-8 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังนะครับว่าเกิดหยังขึ้นนะครับ ผมก็จะขอเว้าพอคร่าวๆนะครับ ให้ฟัง เบิ่งเอาครับสภาพบ้านนะครับ ตอนผมมาเห็นทีแรกนะครับ บ้านหลังนี้อยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ แต่ว่าตอนนี้คงเหลือไว้เห็นแค่ซากปรักหักพัง นี่แหละครับ ชีวิตของคนเฮานะครับ มื้อข้างหน้าบ่มีไผรู้ มื้อข้างหน้าบ่มีไผเห็นนะครับ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโตเฮาเอง นี่แหละครับที่ผมนำคลิปนี้มาให้เบิ่งนะครับ เป็นบทเรียนหรือว่าอุทาหรณ์ หรือว่าจั่งใดเพื่อนๆทุกคนที่เขามาเบิ่งมาเห็น ก็ลองคิดเบิ่งครับ อยู่ดีๆครับ มามื้อหนึ่งนะครับ จากบ้านที่เคยมีความสุข จากบ้านที่เคยอยู่แบบครบหน้าครบตานะครับ เพียงแค่เสี้ยวนะครับ กะคงสภาพไว้อย่างที่เห็น ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นห่วงโซ่ของชีวิตคนเฮาเนาะครับ หลังจากที่นะครับ หัวหน้าครอบครัวได้เนาะครับ คือว่านั่นล่ะ ไปอยู่บนสวรรค์ ผลสุดท้ายครับ บ่ถึงปี บ้านหลังนี้ครับ กะเหลือแต่ซาก ไม่ถึงปีเนาะครับ กะเหลือแต่ซาก ผมจะเว้าประวัติแค่คร่าวๆนะครับ ให้ฟัง เพราะว่าคันเว้ายาวอีหลีนะครับ ใช้เวลาถึง 2-3 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่หัวหน้าครอบครัวได้นะครับ สูญสิ้นนะครับ โอ้ เห็นแล้วผมก็นึกถึงภาพที่เคยรู้จักกันใหม่ๆ เนาะครับ ผมก็เคยมานั่งเล่น นั่งหัว นั่งเว้า นั่งยิ้ม นั่งทักทาย แต่ผมก็บ่คิดว่าสิว่าจั่งใดล่ะ เนาะครับ คนเคยคุยกัน คนเคยทุกสิ่งทุกอย่าง คนเคยเห็นกัน ทุกคนคงรู้ดีครับ ตัวนี้ผมก็อธิบายบ่ถูกนะครับ เบิ่งเอาครับ ที่เห็นผ้าตอนนี้นะครับ นี่คือผ้าของที่นอน เป็นที่นอนนะครับ เป็นที่นอนของผู้ที่เพิ่นจากไป หดหู่ครับ หดหู่ เห็นแล้วหดหู่ เพิ่นก็เหลือไว้ให้แค่ซากปรักหักพังของบ้าน มีไว้ให้เห็น จากที่เคยอยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตา เอาง่ายๆ ว่าบางครั้งนะครับ ผมก็จนอธิบายไปบ่เป็นคือกัน เมื่อผมเห็นนะครับ น่า โอ้ย สิว่าจั่งใดล่ะ สิว่าเวทนาก็บ่แม่น มันก็สิเกินไป ก็ใช้คำเว้าบ่ถืกคือกันครับ บ่ได้ไกลนะครับ จากที่ผมอยู่ บ่ได้ไกลกันเลยครับ แทบจะว่าแบบใกล้ชิดกันเลยก็ได้ แบบพี่น้องกันเลยก็ว่าก็ได้ เมื่อมันถึงเวลาครับ เนาะครับ มันก็ต้อง สิว่าจั่งใดล่ะ โอ้ย คือว่าล่ะครับ เมื่อมันถึงเวลา แม่นหยังก็สุดบ่อยู่ อิหยังมารั้งก็เอารั้งไว้บ่ได้เนาะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดมาก สุดยอดมาก กับโลกใบนี้ กับชีวิตของแต่ละคน แต่ละครอบครัว ผมเชื่อเลยว่า เมื่อถึงวัน มันจั่งใดมันก็หนีบ่พ้นน่ะ ไอ้น้องเอ้ย นะครับ จากที่ผมเคยมานั่งเล่นมาเว้านัวหัวม่วนกันนะครับ นี่คือประวัติคร่าวๆ นะครับ ที่ผมเอาเว้าสู่ฟังนะครับ ถ้าเว้าอีหลีมันก็ยาวครับ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็บ่จบ ผมย้านเพื่อนๆ รำคาญกันนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย คงเหลือไว้เห็นแต่ซากปรักหักพังกับที่นอนของผู้ที่เพิ่นเคยใช้เคยอยู่ เพิ่นเอาไว้นี่ครับ เพิ่นบ่เอาไปไสนะครับ ตามสุภาษิตนั่นแหละ เอาไว้ให้เพิ่นนอนซะ ประมาณนั้นนะครับ หาเพิ่นมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นกลับมาบ้านเพิ่น เพิ่นก็จะได้มาพักผ่อนนะครับ ที่เห็นผ้ากองอยู่น่ะ แต่ตอนนี้ครับ มีแต่หญ้า มีแต่ใบไม้แห้งนะครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ สิ่งที่คนเฮาบ่รู้นะครับ ภายภาคหน้า จะดีจะจน เมื่อถึงวันเวลาครับ สิ่งที่เกิดก็ต้องเกิดเนาะครับ ผมคิดนานเด้ ก่อนที่ผมจะเอาซากปรักหักพังของบ้านเนี่ยครับ เสื้อผ้าเห็นแล้วโอ้ยหดหู่ครับ คิดหลายมื้อครับ ว่าผมจะเอาลงให้ทุกคนได้เห็นบ่ เพื่อนๆได้เห็นกันบ่ ผมคิดหลายมื้ออีหลี ผมคิดหลายมื้อมากนะครับ มันอาจจะเป็นภาพที่หดหู่แหน่เด้อจักหน่อยนะครับ ซากบ้านปรักหักพัง นี่แหละครับ ชีวิตคนเฮานะครับ ก็เป็นอันว่าครับ ก็เอามาเว้าสู่อ้ายน้องฟังนะครับ พอสั้นๆนะครับ การสูญสิ้น การสูญเสียนะครับ เมื่อถึงวันเวลา ถ้าหากว่าบ่มีผู้สืบทอด บ่มีผู้อยู่ต่อ สภาพสุดท้ายครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหลือแค่ซากปรักหักพัง กับความว่างเปล่า กับอดีตเท่านั้นครับ ขอบคุณหลายๆครับทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากๆครับ